ทรงสูงนะครับรองทรงสูงความสูงกรอบทรง อยู่ตรงนี้ครับ เลยจุด เขาเรียกอะไรนะขมับขึ้นมาอยู่ระหว่างกึ่งกลางกับจุดเถิกกับขมับ นะครับอันนี้คือจุดเถิกนะครับนี่ตรงรอยแง่งเข้ามาเนี่ยเขาเรียกจุดเถิก ตรงนี้เรียกขมับที่เหลี่ยมออกข้างๆอยู่ระหว่างกึ่งกลาง นะครับเลยจุดขมับขึ้นมาตรงนี้ อันนี้คือรองทรงสูง ถ้ารองทรงกลางอยู่ที่ขมับครับตรงมุมเนี้ย รองทรงต่ำที่หางตา อันนี้คือกรอบทรง นะครับซึ่งรองทรงสูงเนี่ยอาจารย์ใช้หวีใหญ่ในการขึ้นทรง หวีใหญ่มีสองด้าน นะครับเห็นไหมที่ mark ไว้ จุด mark เนี่ยคือเป็นการวางวัดฐาน จุดที่2เนี่ยกับ3ตรงเนี้ยเอาไว้สำหรับในการตัด ใช้ได้ทั้งด้านห่างและด้านถี่ ขั้นแรกถ้าผมลักษณะนี้ใช้ด้านห่างก่อน ถ้าด้านถี่นี่คือการเก็บนวลจะออกเยอะมากผมจะออกเยอะกว่า นะครับให้ใช้ด้านห่างก่อนนะเนี่ยครับด้านเนี้ย ซึ่งการขึ้นทรงทั้งหมดมี7จุดที่ผมจะแบ่งปันให้ดูทุกรุ่นผมก็ถ่ายทอดอย่างนี้นะจุดที่1คือจรด้าน ขวา จรด้านขวา นะครับจุดที่2บนหูขวา จุดที่3หลังใบหูขวา จุดที่4ท้ายทอย5หลังใบหูซ้าย6บนหูซ้ายและ7จรซ้าย ซึ่งทุกจุดวางหวี จะแตกต่างกัน หมายความว่าจุดแรกนะครับใช้หวีใหญ่ด้านถี่ วางหวี45องศา จุดที่1นะ45องศา จุดที่2 180องศาครับแนวนอน จุดที่3 45องศาตั้งขึ้นไปหาจุดที่2จุดที่4 45องศาตรงกลางมาหาจุดที่3จุดที่5 45องศามาเชื่อมจุดที่4จุดที่6คือบนหูก็คือ180องศา นะครับจุดที่7ปลายหวีชิดโคนหวียกเนี้ยจุดที่7จะเปลี่ยนจากทุกจุดเลย ให้สังเกตดูการตัดนะครับเริ่มจุดแรกเลยนะครับจะอธิบายเป็นทีละช็อตทีละช็อตนะครับ พี่ต้องหนุ่ยต้องเดินตามนะเนาะดูที่มืออย่างเดียวพี่จะลองไหนได้ไหมนี่คือ ตามนี้ก็ได้ ระวังเลย โอเคครับนี่เริ่มเลยดูนะครับ
เอาเก้าอี้ออกนะ
ไม่เป็นไรครับลักษณะผมคือผมเส้นใหญ่ชี้และ ต่อห่าง นะครับดูนะ ฟันหวีงัดผมใช้ส่วนที่2ในการตัด ปลายหวีวัดที่โหนกแก้มด้านล่างครับวางหวี45องศางัดผมให้ติดนะครับเห็นไหม1หวีเดินขึ้นมาตรงๆเลยครับสุดขึ้นมาจุดที่3นี่ เห็นไหมครับ1ละ2เชื่อมหวีในการยกขึ้นยกทั้งโคลนหวีนะครับแต่ปลายหวียังติดอยู่นี้อยู่นะ แต่ในการเดินหวีให้เดินแค่ครึ่งหนึ่งของหวีในการตัดผม ไม่ใช่ว่าหวีที่1เต็มหวีที่2อัดเข้าไปอย่างนี้นะ สูงลิบเลยนะครับ หวีแรกนะครับเนี่ย1หวี ปัตเตอร์เลียนเดินในหวีเลยเห็นไหมครับ1หวีที่2ยกขึ้นนิดนึงครับ เห็นไหมครับ3โค้งลอยขึ้นตามรูปศีรษะ โค้งแบบนี้นะไม่ใช่โค้งอย่างนี้นะอันนี้เอียงออกนะโค้งหวีขึ้นเห็นไหมครับสันหวีจะเอียงเข้ามาหาตัวเองแล้ว เพื่อไม่ให้ผมเป็นขอบ หมายความว่าตัวเป็นปีกกลางออกนะครับเราโค้งขึ้นมามันจบทีเดียวเลยนะครับดูนะ1 2และ3ลอยโค้งขึ้นครับ เห็นไหมครับขอบทรงอยู่ตรงไหนที่นี่ตรงนี้ใช่ไหม หลังจากนั้นด้านล่างเราค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งสร้างกรอบให้ได้ก่อนขั้นตอนแรกนะครับ เก็บรายละเอียดเห็นไหมครับ เก็บให้มีลักษณะนวลกลืน เห็นไหมครับกรอบอยู่นี่แล้วนะกรอบทรงอยู่นี่ ตำแหน่งที่2ครับ ใช้ส่วนที่2และ3ที่จานมาร์กไว้เห็นไหมครับ ตักเข้าไปครับผมงัดผมอย่างนี้เลยนะเนี่ยดูการวางมือของจานนะครับ แต่ช่างใหม่ๆจะวางทับอย่างนี้เลย แล้วก็ตัดไม่ออกเอ๊ะมันไม่กินผมก็เลยเอียง ฟันหวีอ้อดีผมแล้วตัดเลยครับตรงนี้หลุมแบก
แหวก
อาจารย์แหวกแล้ว
เป็นรู
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นดูการวางนะครับเนี่ยงัดเข้าไปครับผมเนี่ย งัดผมตรงบนหูลูกค้าเห็นครับไม่ใช่งัดเอาหูลูกค้าออกนะ สันหวีชิดแล้วครับเห็นไหมฟันหวีจะเอียงออโต้ สันหวีต้องติดนะส่วนปลายหวีตำแหน่งที่1เห็นไหมครับไปไหนครับ ไปวัดฐานตำแหน่งที่1ครับ ปลายหวีตรงนี้เห็นไหมครับ วัดฐานแล้วเนี่ย หวีอยู่แนวธรรมชาติเลยนะครับเห็นไหมสันหวีชิดฟันหวีจะเอียงออโต้เลย แล้วเดินไปเลี่ยนตามหวีเหมือนเดิมครับ1ครั้ง2ครั้งยกขึ้นนิดหนึ่ง3ลอยโค้งขึ้นมาถึงขอบผมเลยครับโค้งขึ้นมานิดเดียว ขอบอยู่นี่แล้วเห็นไหม เห็นขอบแล้วใช่ไหมครับ ตำแหน่งที่1กับที่2เห็นหรือยังเห็นหรือยังเห็นแล้วนะ ตำแหน่งที่3ครับทีนี้ตำแหน่งที่3หลังใบหูครับเหมือนเดิม ฟันหวี งัดผมครับเห็นไหมตักเข้าไป เห็นไหมเอ่ยนี่ สันหวีชิดฟันหวีเอียงออก ปลายหวีคือตำแหน่งที่
ที่สอง
1ครับไปวัดตำแหน่งที่2อันนี้คือปลายหวี นะครับไปวัดตำแหน่งที่2ดูนะ งัดออกมาครับปึ๊บเห็นไหม1หวี2หวียก3หวีลอยโค้งขึ้นตามรูปศีรษะปลายหวีอยู่ที่โคนอยู่ที่ตำแหน่งที่2เห็นไหมครับ ไปวัดตำแหน่งที่2ดูนะแล้วค่อยเก็บรายละเอียดด้านล่างครับเนี่ย สร้างกรอบให้ได้ก่อนแล้วค่อยแต่ง ตีนผมด้านล่างให้มีลักษณะนวลกลืน เห็นหรือยังเห็นหรือยัง2 3ตรงนี้ปล่อยก่อนนะ มาตำแหน่งที่4ครับทีนี้ ตำแหน่งที่4คือ ท้ายทอย ความสูงของรองทรงสูงอยู่ที่จุดทุยของศีรษะลูกค้าหรือว่าเลยครึ่งใบหูขึ้นมา นี่ครับจุดทุยอยู่ตรงนี้นะเนี่ยจุดทุยก็นะครับเห็นไหม
เอียง
นะครับจุดทุย แต่ถ้าเป็นรองทรงกลางอยู่ที่ครึ่งใบหูครับขอบทรง ถ้ารองทรงต่ำติ่งหูด้านล่างนะครับเนี่ยประมาณนี้นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยดูรองทรงต่ำเนาะ นะครับอ่ะวางหวี45 องศา
เฮ้ย
อ๋ออยากดูอ๋อพี่เอียงนิด
ให้เขาเอียง มองไม่เห็นข้างหลัง
ตาม FC เขาหน่อยโอเคได้ครับ ดูนะ เริ่มตรงกลางก่อนนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ตำแหน่งที่1วัดต้นคอลูกค้าห้ามเลยขึ้นข้างบนนะ วางหวีให้ได้45 องศาดูนะครับงัดผมขึ้นมาตั้งหวี45 องศาเห็นไหมครับไถขึ้นมาตำแหน่งที่2ดูนะ ถึงกรอบทรงบิดออกเข้าหาตัวปัตเตอร์เลียน เห็นหรือยังความสูงอยู่นี่นะ
อืม
ครับให้ดูให้ชัดๆอ่ะดูชัดๆชัดๆให้เห็นกรอบก่อนกรอบอยู่ที่ตรงไหนครับกรอบผม ความสูงอ่ะ
หลัง
จุดทุย
อืม
นะครับหรือว่าเลยไปครึ่งใบหูขึ้นมา เนี่ยเห็นยังครับตรงนี้นะเนี่ย เห็นเนาะเสร็จแล้ววางหวี ลักษณะเดิมคือ45 องศาเหมือนเดิมให้ไปเชื่อมกับตำแหน่งที่3ห้ามตั้งหวี90มันจะสูงลิบไปนะ มันจะตัดเห็นไหม90ปุ๊บเห็นไหมครับพูดนี่เลย สูงสูง นะครับถึงนี้เสร็จปุ๊บอ่ะ45 องศาเดินหวีทีละ ครึ่งหนึ่งในการกินผมไม่ใช่ดันไปอย่างนี้นะ ดันไปเลยนะมันก็จะเป็นร่องร่องร่องเผลอๆจะมีของแถมมาด้วยคือแหว่ง นะครับเห็นไหมครับเนี่ยไล่ทีละครึ่งหนึ่งถึงขอบบิดออกขอบอยู่นี่ วางไป ข้างล่างอย่าไปโฟกัสนะครับข้างล่างทีหลังโฟกัสตรงขอบผมอย่างเดียวครับตอนนี้กรอบทรงเนี่ยนะครับเนี่ยให้โฟกัสตรงกรอบ นะเห็นไหมครับมันจะไปเชื่อมกันเลยครับ45 องศาเห็นไหม จะพอดีเป๊ะ ลักษณะผมด้านหลังจะเป็นรูปมนโค้งมนเป็นตัวยูนะครับมันจะไม่ตรงมาเหลี่ยมนะ เป็นตัวยู นะครับแล้วเราค่อยมาเก็บรายละเอียดด้านล่าง สร้างกรอบให้สวยตีกรอบให้ได้ด้านล่างไม่มีปัญหาครับแต่ถ้ากรอบยังไม่ได้ลงมาลงล่างบนขึ้นบนลงล่างลงล่างขึ้นบน
ครับ
งงกงก้งเลย นะครับได้กรอบนี้เสร็จปุ๊บตรงนี้ปล่อยไว้ก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวจะคุยว่าแต่งยังไง มาถึงนี้เสร็จแล้วนะมาถึงตำแหน่งที่5ครับทีนี้พี่ครับหมุนอีกรอบหนึ่งครับ <laughs> เก้าอี้เราออโต้ครับโอเคเยี่ยมเลยเห็นไหม
มันเงียบมัน
เยี่ยมเลย
อืม
สุดยอดเลยค่ะ
นะครับ ตำแหน่งที่5เหมือนเดิม ฟันหวีงัดผมปลายหวีอยู่ไหนครับ นี่คือจุดวัดนะ ไม่ใช่ว่า ไม่มี นะครับงัดขึ้นมาครับผมเห็นไหมสันหวีชิดฟันหวีเอียงออโต้เลยเห็นไหมครับ
ไป
ดูนะตั้งขึ้นตรงๆแล้ววาง45เหมือนเดิมครับมาเชื่อมกับขอบตรงนี้ครับ ดูนะไล่ขึ้นตรงๆ หวีเราอย่ายกขึ้นไปนะครับ ปลายหวีอยู่แนวเดิมเห็นไหมครับ ไปเชื่อมค่อยๆไล่ เห็นไหมครับมันจะพอดีกันเป๊ะเลย
อืม
เห็นไหมครับ พอดีเลยเนาะ ข้างล่างเอาไว้อย่างนี้ก่อน
250
แต่งข้างบนให้ได้กรอบทรงให้สวยก่อน5แล้วเห็นไหมครับตำแหน่งที่ไหนตอนนี้6ใช่ไหม บนหูครับวาง180องศาครับ ฟันหวีงัดผมดึงหูลูกค้านิดนึงครับดึงลงนี้ไม่ใช่กระชากลงนะแค่นี้เบาๆงัดเข้าไป
พับผม
เอียงออกมาเห็นไหมครับสันหวีชิดฟันหวีเอียงออก
เอียง
ปลายหวี วัดตำแหน่งที่5เห็นไหมครับนี่คือปลายหวี เอียงมา1ครั้ง2ยกขึ้นนิดนึงครับ3โค้งขึ้นตามรูปศีรษะแล้วผมก็จะได้กรอบอย่างนี้ครับกรอบทรงลงมาแล้วค่อยแต่งรายละเอียด การเก็บรายละเอียดอีกรอบ เห็นไหมครับกรอบอยู่นี่เนาะ
ค่ะ
ตำแหน่งที่7ทีเนี้ยเปลี่ยนแนวแล้วนะครับเปลี่ยนแนวแล้วนะ ปลายหวี ตัดผมเข้าไปฟันหวีครับงัดขึ้นปลายหวีอยู่ที่หูลูกค้านี่นะไม่ใช่ว่าขึ้นอย่างนี้นะ ปลายหวีชิดโคนหวี เล็งมาดูตำแหน่งที่6ครับสูงอยู่แค่ไหนเนี่ย
อ๋อ
บิดเอานะครับ เราอย่ายกขึ้นอย่างนี้นะมันจะสูงอีกข้างหนึ่งต่ำ ดูนะครับไล่ไปเห็นไหม บิดไปเรื่อยๆ หมุนหวีไปนะครับ เก็บไปเนี่ยที่เราฝึกกันจำได้นะ1 2 3 4 5 6เชื่อมยกขอบ เก็บ รายละเอียดด้านล่าง เห็นไหมครับกรอบทรงสวยแล้วนะ สองข้างอย่าเท่ากันเป๊ะเลย เพราะอะไรทราบไหม การวางหวีครับองศาของหวีตำแหน่งที่1เป็นเกณฑ์ในกำหนดความสูง2ไปวัด1 3มาเชื่อม2 4ไปวัด3 5ไป4และ6ไป5 7วัด6นี่คือกรอบทรงสร้างกรอบทรงอันดับที่1อันดับที่2เก็บรายละเอียดตีนผมด้านล่างเนี่ยมันมี2วิธี ใช้หวีใหญ่ด้านถี่ เก็บก่อน2หวีเล็ก ทีเดียวเหมือนกันหรือ3วิธีทางลัดนี่ออโต้ ใส่เข้าไปให้ดูทั้งสองแบบเนาะให้ดูหวีกับออโต้กันนี้ตัวนี้ก่อน วิธีสะบัดคือตั้งลงแนวนี้เลยนะครับตั้งตรงแนวนี้เลยดิ่งแนวนี้เลยนะเพราะตรงนี้มันมี
ฟัน
ลองมันกันอยู่แล้วอะแต่ถ้าเราตัดลูกค้าโดยตรงแล้วทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้
หนังหลุดนะครับ เนี่ยต้องตั้งอันนี้เข้าไปครับตั้งเข้าไปแล้ว มันจะไม่กินเนื้อลูกค้าครับเพราะมีฟันรองอยู่แต่วิธีสะบัดทีเนี้ยสะบัดสูงแค่ไหนประมาณหนึ่งหน้าหวีใหญ่ครับ หนึ่งหน้าหวีใหญ่คือตรงนี้นะครับประมาณนี้นะเนี่ยหนึ่งหน้าหวีใหญ่หนึ่งหน้าหวีใหญ่ เดี๋ยวข้างนี้ผมจะให้ดูเบอร์รองด้านโน้นจะให้ดู หวีใหญ่ นะทีละครึ่งข้างนะครับ ไม่งงเนาะจะได้ดูสองแบบโอเคครับเนี่ยตั้งขึ้นตรงครับเห็นไหมงัดขึ้นไปเลยหนึ่งหน้าหวีใหญ่ครับสะบัด
พูด
สะบัดสะบัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด ภาษาอะไรกัน หัวเราะ
โอเคโอเค
เห็นไหม เสร็จแล้วเก็บนี้มาเชื่อมครับผมเอียงครึ่งหน้านะครับเนี่ยบนหูเนี่ยเอียงออกมาครึ่งนึงเนี่ย เห็นไหม ที่เหลือลองดูถ้ามันเกินขึ้นมาก็หวีใหญ่เชื่อมช่วยกันอีกแรงเนี่ย มันใช้ได้หมดครับเครื่องมือ เห็นไหมครับ งัดขึ้นไป แต่งให้มีลักษณะนวลกลืน ไม่ใช่ขาวดำดำนะขาวนวลกลืน เห็นไหมตอผมลูกค้าจะดูห่างเห็นไหมครับ ตอห่าง ด้านข้างนี้มุมนี้เอียงนะครับไม่ใช่ว่าลงเต็มหน้านะ เนื้อตรงนี้หายเลยนะครับ แวบเลย พอผมแบ่งปุ๊บเขาจะเรียกทรงอะไรทีเนี้ย วินเทจ
แก้ไม่ได้แล้ววินเทจ
ดูด้านหลังครับตรงนี้ดูด้านหลังเห็นไหมดำๆอยู่นะครับวางขึ้นมาหนึ่งหน้าเห็นไหมครับหนึ่งหน้าหวีใหญ่ สะบัดครับงัดขึ้นไปเลยเนี่ยดูนะ ช้าๆเห็นไหมครับ สวยยังพี่อาลี
สวยแล้ว
สวยเลยข้างหนึ่งพี่อาลีตัดนะ
สงสารพี่โต้งจัง
อย่างนั้นเลยเหรอ สงสารพี่โต้งเหรอพี่โต้งบอก
พี่อาลีหัวเราะอย่างเงี้ยอาจารย์รับรองว่าเด็ด
โต้งนั่งผวาเลูย
หน บอกเลยว่าเด็ด
ตกใจ
พี่โต้งบอกผมขอตัวก่อน
เดี๋ยวร้องดังร้องดังกว่าพี่
พี่โต้งบอกเอิ่ม
นะครับได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะที่เหลือให้ดูครึ่งหนึ่งดูการใช้หวีนะ
พี่โต้งรู้สึกตัวกับสิ่งนี้
โอเคครับผม ในแบบหมุนครับ <laughs> ออโต้มาแล้วครับ โอเคครับ ข้างหนึ่งสวยข้างหนึ่งไว้อย่างนี้ก็ดีนะ
ที่ยิ้มก็ไม่ใช่แหละแอบร้องไห้
เสร็จแล้วทีนี้ หวีใหญ่ด้าน ถี่ครับเห็นไหมที่ดำๆอยู่ งัดขึ้นครับผมเห็นไหมตัดขึ้นไปเลย ค่อยๆไล่นะครับดูนะ เห็นไหม ไล่ผมออกนิดเดียว อันนี้คือข้างนี้จะใช้หวีนะครับ งัดอย่างเดียวงัดออก เราอย่าไปจมฟันหวีนะครับฟันหวีห้ามจมเด็ดขาดถ้าฟันหวีจมเมื่อไหร่ ก็เปลี่ยนทรงเมื่อนั้นแหละครับ
เรียบร้อย อีเท่
เห็นไหมครับ ดูนะงัดขึ้นไปเนี่ย แต่งมันไป เห็นไหมครับ ดูอันไหนง่ายกว่าเบอร์รองกับหวี
บัวลอง
ดู
จริงเหรอ
จริง
จริง
พี่คิดว่าหวียากนะตรงสะบัด
พูดเลย
เห็นไหม ดูอาจารย์ทำง่ายๆเนาะ
จะทำง่ายแหละ
ทำไม่ได้
ก็ใช่ไงอาจารย์ตัดมาเกือบ30 ปีแล้วนี่ ถ้าอาจารย์ทำ
ต้องง่ายต้องง่ายแหละ
ไม่เป็นเนี่ยอาจารย์ต้องไปทำอาชีพอื่นแล้วนะ
อาจารย์ทำต้องง่ายแหละ
เห็นไหมครับ เสร็จแล้วปัตเตอร์เลียนเลี่ยงเลย
ดีนั่งเดียว
ไม่เป็นไร สองข้างหลังจากนั้น กันขอบต่อเนื่อง
พี่ก็หล่อนะ
เนาะ
ยัง
สุดยอด
อีกนิดนึงขอบคุณครับ
ต้องเลี้ยงข้าวนะ โย
ทีนี้นะครับตัวกันจรคือใช้ตรงนี้ก่อนที่จะใช้มีดโกนนะครับเห็นขอบเห็นรูปเดิมเขาไหมรูปจรเขาเนี่ย อันนี้คือจะกันให้เป็นธรรมชาตินะครับมันจะมีทั้งจรแหลมจรเฉียบจร ตรงธรรมดาก็มีอันนี้จะเป็นจรธรรมชาติเลยนะครับจับปัตเตอร์เลียนเหมือนที่เราฝึกเมื่อเช้าเนาะที่อาจารย์ทำให้ดู ครึ่งหนึ่งครับกันตรงนี้ออกไปเลย เห็นไหมครับคว้านให้เป็นรูปสระอาก่อน แล้วก็คว้านตรงลงมา กันตรงนี้เข้าไป เจ็บไหมพี่ไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บ
แสดงว่าคมใช้ได้อยู่ กันออกครับเห็นไหมคว้านขึ้นมา นิดเดียวนะเราอย่าให้กินเข้าไปในเนื้อผมนะครับเห็นไหมเนี่ย นิดหนึ่งมุมนี้ก็คว้านไปเชื่อมกันครับเนี่ย
ไปจับนิ้วก็สั่นละ
เสร็จแล้วตรงนี้ ทำไงต่อ
ไปจับนิ้วก็สั่นละ
เชื่อมจากนี้ลงมาเลยครับ กันจากนั้นบนลงมาเลยนะเนี่ยต่อลงไปคือ ผมลูกค้าเป็นสองสี ก็เลยต้องหลีตาดูหน่อย
ไม่มีปัญหาสอง
ด้านหลังท้ายทอยเราไม่กันตรงอย่างนี้นะครับไม่กันตรงนะเราเก็บให้นวลเฉยๆ
รู้ธรรมดา ดูหน้าตาเขาเหมือนช่างตัดผมเลย ว่าอยู่บ้านแล้วไปตัดแล้วโหนั่งเรียงคิวยาว
ข้างนี้เสร็จแล้วข้างนี้พี่เหมือนเดิมครับโน่นไปหาแฟนๆเรานู่นนะ นั่นแหละ <laughs> จอนี้ครับเหมือนเดิมนี่ฟ้านะครับ
มันอีก
เหมือนเดิมนะ
มันไปอยู่ทางนู้น
หัวทิ้งเลยนะ
ไม่
เห็นไหมทางโน้นไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็นเลยค่ะ
ไม่เลย
ไม่เป็นไรค่ะเห็นข้างเดียวค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายวิดีโอไว้อยู่
ข้างเรา
นะครับ
ผมจะไปทุกที่เลย
ไป ขออนุญาตพี่
ดูที่กระจก
ส่งลง YouTube ด้วยนะ
ได้ครับ
จะได้เป็นวิทยาทานให้หลายๆคนครับ
เพื่อนผมนี่อยากเห็นอยู่
ได้เขาอยากดูอยู่ใช่ไหม
น้องๆ
ได้เลย
ส่งให้
เมื่อไหร่จะตัดให้ผมสักที
ครับ นั่นแหละ
อะไร
หยิบมาเหมือนเดิมนะ
เก้าอี้เรา
กระจก
ครับเหมือน
ตรงไหนอะ
แตกแล้ว
เดิม
เออ
เสร็จ
เป็น
ไม่มีอะไร
แล้วมุมนี้ก็เชื่อมมา
เดียวโอ้โห โอ้ย เรียนจบ คิวยาวเลย
<laughs> มีลูกน้องรออยู่
เราจะใส่แว่นไม่เห็นเราก็ได้
เพียบ
ของผมนี่คิวยาวแล้วตอนนี้
ยิน
ไม่ต่ำกว่า20หัวแล้ว
เหมือนเดิมครับมาเชื่อมกันเห็นไหม
ใจเย็นตัดเป็นก่อน
ดูปุ๊บอยากไปตัดแล้วเนี่ย
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
ไปตัดเลยไม่เจอแบบนี้ <laughs> ยัง ไม่เจอทรงแบบนี้
เจอหลายแบบ
เจอหัวอุกกาบาต
แล้วทีนี้หลังจากเราตัดตรงนี้เสร็จปุ๊บไอตัวปัดผมอาจารย์ไปไหนครับสีดำๆอ่ะที่อยู่ตรงนั้น
ยกมือไหว้หัว
อ๋อโอ้ตา เอาอะไรทำตา ปัดผมออกให้หมดนะครับที่ติดกับลูกค้าอยู่ นะครับ
เดี๋ยว
เกตยืมกันไกลก่อนนะคุณเกต
ได้เลยค่ะอาจารย์
หลังจากนั้นนะครับ
เจ๊เขาก็บอกอืม
ที่ฉีดน้ำป่ะ
ฉีดน้
อยู่ตรงโน้น
ที่ฉีดน้ำอยู่นี่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ที่มันร่วงเมื่อกี้แหละที่ฉีดน้ำ
อ๋อพี่ยงกองแก๊งตรงนี้ใช่ไหม
ฉีดน้ำเพื่อเช็คผมลูกค้านะครับ บางที่บอกว่าทำไมต้องฉีดบางที่บอกว่า ฉีดน้ำเพื่ออะไร อยากรู้ไหมครับ ไม่ให้ผมแตกปลาย ไม่เกี่ยว
เลยผมเปียก
เช็คดูเห็นไหมครับเนี่ยผมลูกค้าตรงไหนเป็นก้อนเราจะเห็นเลยเห็นไหม คือเขาซอยไม่ละเอียดมาเห็นไหมครับ วิธีซอยถ้าผมสั้นอย่างนี้จะทำยังไงล่ะอาจารย์
ไม่ได้ฉีดน้ำ
นะครับผมสั้นอย่างนี้แล้วก็หวีดูว่าเข้าทรงไหม ถ้าผมเขาเข้าทรงแล้วเราไม่จำเป็นต้องเอาออกเลยนะครับมันได้ทรงแล้วแต่ว่าเราเช็คดูส่วนที่มันหนาเป็นก้อนแค่นั้นเองเนี่ยผมขาดช่วงนะครับยกขึ้นมาหวีขึ้นมานี่ครับ เห็นไหมครับ วางไล่ นิดเดียวเก็บไล่นะครับอีกนิดหนึ่ง ปุ๊บข้างนี้ต่อครับ ยกไปเชื่อมกัน ไหมมีอยู่นิดเดียวครับ ตัดตรงได้เลยนะครับ ไล่ เห็นไหม มันจะเห็นเนี่ย เอาละ ก็สวยแล้วข้างบนทำไงล่ะทีเนี้ย ถ้าสมมุติผมสั้นอย่างนี้เราหยิบไม่ติดแล้วก็ซอยบนหวีครับยกขึ้นเงี้ยตักขึ้นแค่ปลายๆไม่ให้ผมเป็นแนวผมชี้ออกมาแค่นี้นิดเดียว ด้านขอบผม นิดหนึ่งตักขึ้นแล้วก็ตัก ตักขึ้นแล้วก็ตัดไม่ใช่ว่าตัดไปหมดเลยนะเราเช็คดูผมว่าเท่ากันไหมถ้ามันเท่ากันเราก็ไม่ต้องไปตัดมันครับเนี่ยไล่ไปปลายออกนิดหนึ่ง ไล่ออก เห็นไหมครับไล่อย่างนี้ นิดเดียว ข้างโน้นต่อ มีไหมข้างนี้ นิดนึงครับเห็นไหมเนี่ยนิดนึงเราก็เช็คดูเห็นไหมครับ มองเห็นนะ สถานที่มันแคบไปหน่อยเนาะ รุ่นนี้เราอบอุ่นนะครับ
เหงื่อแตก
เปลี่ยนชื่อใหม่
รักเพื่อน
รุ่นเรารักกัน นะครับหลังจากนั้น มิโกน กันตามรอยนี้ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการถ้าลูกค้าโกนหนวดโกนนั้นก็คือตามนั้น แล้วก็เช็คผมทั้งหมดก็คือจบแล้ว
บางคนเขาไม่ชอบ
ประมาณนี้
มีดโกนก็ไม่ต้องก็ได้ใช่ไหม
ครับอันนี้คือรองทรงสูงมาตรฐานนะครับมีกี่ขั้นตอนครับ 1 ขึ้นกรอบทรงด้วยหวีใหญ่ใช่ไหมครับ7จุดทั้งหมด 2 เก็บรายละเอียดตีนผมให้มีลักษณะขาวนวล ใช้ได้2วิธี
ใช้ความ
เบอร์รอง 0.5 ได้หมดหรือว่าใช้หวีใหญ่ด้าน ถี่2แบบเก็บตีนผมนะครับ ส่วนการใช้เบอร์รอง 0.5 อันนี้คือง่ายสุดเราต้องรู้ว่าเกณฑ์การใช้สะบัด ข้อมือในการเก็บนวลแค่1หน้าหวีใหญ่เท่านั้นเองจากตีนผมด้านล่างเนี่ยครับ ใช่ไหมตีนผมด้านล่างคือตรงนี้นะครับหนึ่งหน้า แต่ช่างใหม่ๆพลาดเพราะว่าไถอย่างเดียวครับตรงเลยปื๊ดปื๊ดเท่ากันหมดแล้ว นะครับอันนี้คือรองทรงสูงมาตรฐาน
อาจารย์แล้วลอง
นะครับ ประมาณนี้ครับผม